สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Lovely Sakura วันนี้นักสืบพี่แตงกวาจะมาทำตามที่น้องคนนี้เนี่ยเขาแนะนำ ด้านล่างชลา Edit เนี่ยจะมีเมนู Material นะคะ กดเข้าไปเลย แล้วก็เปลี่ยนร่างให้เป็น glass หรือแก้ว แค่นี้ค่ะ จากนั้นก็เข้าไปเปลี่ยนชุด เราก็จะได้แล้ว อวตารหัวใส เก๋ดีค่ะ แต่ก็ไม่รู้นะ ถ้าไปทำการ์ตูนมันจะเป็นแนวไหนได้ ขอบคุณมากค่ะที่ดูคลิปนี้จนจบมาถึงตรงนี้ ถ้าชอบก็ฝากช่วยดันด้วยการกดไลค์กดแชร์นะคะ ทางด้าน เอฟ ซี ใหม่ ไม่อยากพลาดคลิปถัดไปของช่องเรา ก็ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย